ส่วนเหตุนี้ที่อำเภอเมืองเชียงรายค่ะนี่ผวาไปทั้งชุมชนเลยนะคะเนื่องจากว่ามีผู้ชายแปลกหน้ามาย่องเข้าบ้านหลังนั้นย่องเข้าบ้านหลังนี้ในช่วงกลางดึกนะชาวบ้านเขาผวากันนะคะว่าชีวิตและทรัพย์สินของเขาจะไม่ปลอดภัยอย่างเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมจะดูอยู่ต่อไปนี้เนี่ยนะคะก็มีชาวบ้านเขาเอามาร้องเรียนโดยบอกว่าเนี่ยเข้าบ้านเขาแล้วก็มุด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 ออกมาเนี่ยอ่ะลองดูหน่อยนะคะ
ไม่แบบ
ยังไงนี่ยังไงนี่ โอ้โหโอ้
มันมาทำไม
โอ้
ไม่เอาล็อกเลยเนาะ
เออ
อุ้ยมันออกได้เฉยไม่มันหัวเป็นเฮาเป็นผู้หญิงอ่ะ ไม่แบบ
ยังไงนี่ยังไงนี่ โอ้โห โอ้
มันมาทำไม
โอ้
ไม่เอาล็อกเลยเนาะ
เออ
อุ้ยมันออกได้เฉยไม่มันหัวเป็นเฮาเป็นผู้หญิงอ่ะ
นี่คลิปช่วงกลางดึกวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มาตอนที่เจ้าของห้องเขาอยู่ที่ห้องอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะเนี่ยก็มีคนถ่ายคลิปอยู่ก็เห็นนะแล้วหลังจากนั้นก็เอาตัวแทรกออกจากช่องเล็กๆตรงนั้นออกไปแล้วทำแบบนี้กับบ้านหลายต่อหลายหลังนะคะแล้วก็บ้านหลังเดียวเขาก็มีผู้หญิงด้วยเขาก็กลัว นะในคืนเดียวกันเนี่ยก็ไปเข้าบ้านอีกหลายต่อหลายหลังเลยในชุมชนสันต้นเปาหมู่ที่ห้าตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายคือยังไม่ได้ก่อเหตุร้ายอะไรแหละแต่ว่ามาทำแบบนี้ชาวบ้านเขากังวลทางเจ้าของบ้านหลังหนึ่งเนี่ยชื่อคุณสุพจน์จินดาวงศ์อายุแปดสิบสามปีเนี่ยก็เชื่อว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย เข้ามาที่บ้านของเขาด้วยเช่นเดียวกันเพราะมันมีร่องรอยคนเหยียบพงหญ้าหลังบ้านน่าจะปีนไต่กำแพงเข้ามาหรืออีกคนหนึ่งคือคุณนิสารัตน์สิริอมรธรรมรงค์อายุหกสิบเจ็ดปีก็บอกว่าตอนตีหนึ่งคืนวันที่สิบห้ากรกฎาคมตื่นขึ้นมาเตรียมจะขายของปรากฏไปจ๊ะเอ๋กับผู้ชายคนนี้หน้าบ้าน
ประมาณตีหนึ่งกว่านะ
ลักษณะอีกฝ่ายหนึ่งคือผู้ชายเนี่ยถือชุดนักเรียนเก่าของหลานเธออยู่
ตอนตอนนั้นเราทำอะไร เอ่อออกมาเตรียมของจะไปขาย
ตอนนั้นก็ตกใจพูดอะไรไม่ออกเลยได้แต่ยืนนิ่งช็อตกันไปช็อตกันมา
ขายของที่กาดหลวง
ค่ะ
แล้วอีกสักพักหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็เอาของเอาเสื้อชุดนักเรียน
ตลาด
ตอนจังหวะที่เจอนี่ก็
มาวางคืนที่โต๊ะ แล้วก็เดิน
ก็คือได้ยิน
เรายืน
ผ่าน
ยืน
ยืนตรงไหน
คุณนิสารัตน์
อยู่ตรงเนี้ย
ยืน
ออก
ยืน
ยืนอยู่
ทาง
ทำอะไร
ที่โต๊ะ
ประตูหน้า
อยู่บนโต๊ะ
นี่เลยเนาะ
บ้านไปแบบเฉยๆงงๆอ่ะฟังเสียงหน่อยนะคะคนที่ประจันหน้ากันตรงๆเนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วก็ ได้ยินเสียงก็เดินไปดูว่าคนอะไร ก็จ้าเอใส่ จ้าเอใส่ใกล้สุดเลย
ตรงตรงไหนตรงตรงจุดนี้เลย
ตรงเนี้ยค่ะกันเนี่ยมันจะจ้าเอกันตรงเนี้ยจ้าเอกันแบบเนี้ย
ครับ คือคือมันยืนอยู่ตรงจุดนี้เลย
ค่ะเดินออกมาแม่ก็ถอยถอยแม่กลัวเนาะใครก็ไม่รู้เนาะกลัวแล้วก็สั่นด้วย
อ๋อ
แล้วก็เขาก็เดินผ่านแม่ไปยายก็เดินถอยถอยกลัวเนาะมันไม่ใช่คนบ้านเราเดินถอยไป
ครับ
เดี๋ยวเขาก็ถือเสื้อนักเรียนเก่าๆมาผืนหนึ่งแล้วก็มาวางให้บนโต๊ะเนี่ย แบบถือมาเบอร์เบอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราเนาะ
ใช่ของเด็กของของเก่าแล้ว
อ๋อเป็นของของเด็กในบ้านนี่เนาะ
ของบ้านนี้แหละเก่าแล้วค่ะ
อ๋อ
ผ่านเราไปแล้วแม่ก็ยังตามไปว่ามันไปทางไหนแล้วก็วิ่งขึ้นบ้าน
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ตะโกนเรียกใครเลยเหรอ
ไม่ได้เสียงไม่ออกเลยสั่นขาสั่น
ตกใจเนาะ
ตกใจค่ะจะช็อกแล้วค่ะ กลัวมาก
อ๋อ
โอ้โหประจันหน้ากันนี่ถ้าเกิดมีอาวุธขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ว่า
ประมาณตีหนึ่งกว่านะ ตอนนั้น เอ่อออกมาเตรียมของจะไปขายของ
คุณป้าจะเป็นยังไงเลยนะคะคือจังหวะนั้นขาสั่น แล้วก็กลัวแล้วก็ช็อกไปเลยทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะชาวบ้านโดยพื้นในเฉพาะ ในพื้นที่โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยกันแล้วเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นไม่นานนี้เองแล้วก็เกิดขึ้นกับหลายต่อหลายหลังคาเรือนตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบพยานในพื้นที่นะคะเดี๋ยวจะจับตัวผู้ชายคนนี้ให้ได้ในเร็วๆนี้ค่ะ
อืม ครับ